อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhunOhm นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม พับ จี ไส้กรอกนะครับ หรือเกม sausageman นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปืนสำหรับมือใหม่ ปืนที่คุมง่ายมากครับ ผมจะมาแนะนำปืน เอ่อ ปืน อะไรวะ ยู เอ็ม พี เก้า นะครับ ปืนนี้คุมง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ จะลองยิงทดสอบกับเป้าให้ดูนะ ลองดู ไม่มีของแต่งนะครับ ยิงได้ไม่เกินระยะกลางนะครับ ปืนนี้ ระยะใกล้บอกเลยอย่างโหดปืนนี้ แล้วโคตรนิ่ง ลองยิงระยะนู้น ผมบอกเลยอย่างนิ่งอ่ะ นี่ขนาดไม่มีของแต่งนะเนี่ย ตอนนี้ก็เก็บได้ง่าย ดูนะ แรงด้วย damage เท่าไหร่ เมื่อกี้เจ็ดสิบหก สามสิบแปด โดนตัว โดนหัวเจ็ดสิบหกนะครับ damage บอกเลยอย่างแรง โดนยิงใกล้มีหงาย โอ้โห ลั่นรัวมากนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกับใน map สถานการณ์จริงกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน map นะครับ เรามาเล่นโหมด arcade นะ ดูซิจะเจอปืนพระเอกของเราหรือเปล่า มีคนลงไวมากเลย ลงกับผมด้วย จะลงข้างล่างเลย นี่ไง เจอ ยู เอ็ม พี แล้ว ข้างหน้าผมแล้ว มืดมากนะ หลายคน โอ้โห เกือบตาย เขาตายแล้ว กำลังจะมาซ้ำเลย เดี๋ยวปั๊มยาว คนเดินอยู่ข้างหลังผม มา ผมจะดันเขาเลยนะ เขาหนีผมนะ โอ้ย โอเค ไม่มียาด้วย ของเราปั๊มยาใหญ่ก่อน โอ้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้รอดได้ไงไม่รู้ อย่างเยอะบอกเลย มีคนซ้ำไป คนเดินอยู่ข้างหลัง บนหัวนี่วะ อยู่ข้างบน เราต้องหาเกาะหายาก่อน วงบีบแล้ว เขาอยู่ข้างบนเนี่ย ผมต้องลองเก็บของก่อน บนเขานี้เยอะมากเลย ขอติดสโคปก่อน เราจะวิ่งเลาะๆไปนะ วิ่งมา มาดิ เห็นไหม ระยะกลางยิงได้นะ แต่ว่ากระสุนช้าหน่อย ระยะใกล้นี่แรงมากเลย มีคน วงบีบแล้ว ผมต้องขึ้นแล้ว ผมจะเลาะซ้ายไป กระโดดเข้าบ้าน บนเขาน่าจะวิ่งลงมาเยอะอยู่ ไม่แน่ใจว่าบ้านนี้มีเปล่า เหลืออีกสามคนนะ ตี้เดียวกันหมดเลย เฮ้ย ปั๊มน้ำก่อน อีกเก้าวิ เรารีบวิ่งเข้าวงก่อน เขามีเยอะเราต้องรีบเข้าวง ไปดักเขาในวง อาจจะอยู่บ้านนี้ก็ได้นะ มีศพด้วย มันน่าจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ เปล่า เอ้ยนี่ไง โอ้โห น่าเสียดาย หมวก ผมก็น่าจะเปอร์เซ็นต์น้อยเลย โอ้เหลือสองคน อ๋อ ไม่ใช่ตี้เดียวกันนี่หว่า โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ กับการแนะนำปืน ยู เอ็ม พี ก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าโอเคสำหรับมือใหม่เลย โอเคเลยนะ เป็นมันคุมง่ายมาก ยิงได้ระยะ ไม่เกินกลางนะครับ แต่ใกล้ๆนี่บอกเลย เสร็จทุกราย ยิงแม่นๆหน่อยรัวมากเลย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปรีวิวปืนอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye.